ครับบ่าวศักดิ์ศรีมาอยู่ไร่เจริญทรัพย์ครับวันนี้จะพาพี่น้องมาดูนะครับโชว์รูมองุ่นพร้อมกับสายพันธุ์ราคาถูกที่สุดนะครับในภาคอีสานของเรานะครับตรงนี้ช็อปได้นะครับพี่น้องครับวันนี้ก็มาสวัสดีพี่ปุ้ยก่อนพี่ปุ้ยพาชม
อ๋อสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่ปุ้ยครับกำลังปฏิบัติงาน
อันนี้มันอ๋ออันนี้ อันนี้ องุ่นของเราก็กำลังจะสุกนะคะ แต่ว่าด้านล่างนี่คือชำกิ่งไว้เต็มเลยนะคะ
ครับ อืม
ชำกิ่งไว้เต็มเลยนะคะ
เย็นสบายเนาะพี่ปุ้ยเข้ามาในนี้เนาะโรงเรือนของพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะคือเป็นแบบว่าให้มันเขาเรียกว่าร่มลำไร แล้วก็ให้มันมีแสงด้วย
ร่มลำไร
แล้วก็ชำกิ่งค่ะ
อืมข้างล่างก็เป็นกิ่งข้างบนก็เป็นลูก
ชำกิ่ง ใช่จ้ะ <laughs> ทำเต็มพื้นที่เลย
<laughs> ออกแบบได้ดี ครับ
ทำพื้นที่ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ตอนนี้
อืม
ด้านหน้าก็เป็นกิ่งที่เราพร้อมที่จะเอาไปปลูกได้แล้ว เราก็จะเอาไปตากแดดนะคะ
ครับ
ไปตากแดดให้มันไปสู้ชีวิตบ้างนะคะ
อ๋อด้านนอกเนี่ยคือกิ่งที่พร้อมปลูก
ไปรับวิตามินใช่ค่ะ พร้อมปลูกแล้ว เอาไปสู้แดดได้แล้วคือปลูกบางคนสงสัยว่า
ครับพี่ปุ้ย ครับ
ปลูกสู้แดดได้ไหมปลูกได้เลย ปลูกสู้สู้แดดได้เลยค่ะ ค่ะ
อ๋อคือคือเราก็เอาไปสู้แดดในระยะหนึ่งแล้วที่ไร่ของเรา
ใช่ค่ะ เอาเอาออกไปสู่แดดแล้ว
ครับ
คนที่ได้รับไปก็ไปไปตากแดด เอาไปสู้แดดได้เลยค่ะ
ครับผม
จ้ะ
โอ้เยอะมากเลยนะพี่ปุ้ยนะ
ค่ะ
ในนี้ก็มันมีสายพันธุ์ให้ดูด้วยใช่ไหมว่าเผื่อเผื่อว่าลูก่
ใช
ค้ามาเยอะๆอยากจะเลือกเองอย่างเงี้ย
ใช่จ้ะ
อ๋อจะมีป้ายบอกชื่อบอกอะไร
เลือกไปเลยถูกใจนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าเปี้ยเปี้ยตลอดนะคะ ใครซื้อเยอะเรามีแถมตลอดนะคะ
ครับ
แถมให้ตลอดนะคะ
อืม ถ้าพร้อมปลูกข้างในนี้ก็ประมาณสองร้อยบาทขึ้นไป
สองร้อยก็มีร้อยก็มีนะคะ
สองสองร้อย ร้อยหนึ่งก็มีร้อยบาทขึ้นไป
ค่ะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวจัดโปรจัดโปร
อ๋อเริ่มต้นที่หนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะครับข้างในเนี้ย
จ้าจ้า
สองสามพันบาทก็แถมต้นไหม
นะ
<laughs>
คุณตาว่าแถมมีแถมด้วยนะครับมีแถมโอ้โหฝั่งนี้
แถมมีแถมมีแถม อันนี้มีคือคืออย่างนี้
งามขนาดนี้
คืออย่างนี้คือว่าลูกค้ามาไกลๆมาไกลๆแล้วทีนี้ถ้าเกิดมาแล้วอยากได้สายพันธุ์นี้คือเจาะจงสายพันธุ์เนาะต้องโทรมาโทรโทรมาบอกก่อนเลยว่า
ครับพี่ปุ้ย
อ่า แบบนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ แบบนี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้เราก็จะได้เตรียมไว้
อ๋อถ้ามาไกล
ใช่ค่ะ เราก็จะเตรียมล็อกให้ลูกค้านะคะ
อย่างผมจะมาจากอุบลอย่างเงี้ยผมโทรบอกพี่ปุ้ยก่อนได้เลยว่าเตรียมสวยๆไว้ให้หน่อย
อันนี้ใบ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้
เดี๋ยวจะมาเลือกอีกทีนึง
ใช่ค่ะอันนี้สายพันธุ์ใบโคนัว อย่างนี้แม่มดเนี่ยแม่มดแล้วสวยมากเลยนะ
โอ้พี่ปุ้ยสวยๆแบบนี้มีมี
ใช่ปลูกแป๊บเดียวงามเลย
สองร้อยเหมือนกันเหรอ
ค่ะสองร้อย
ป๊าด
สวยค่ะ
สวยมาก
ค่ะ
เนี่ยแม่มดเหรอครับพี่
แม่มด แม่มด นิ้วมือแม่มด บ้านนี้เขาจะเอาหลายหลายสายพันธุ์รวมๆกันห้าหกสิบต้นนะคะ
อ๋อ
ไบโคนัวแลมโบค่ะ มานิเคียวไวกิ้งเขาเกียมไว้เนี่ยค่ะ
ครับอันนี้ถ้าถ้ามาจากไกลๆเนี่ยสั่งไว้ให้มา
เอสด้วยมีเอสด้วย ใช่สั่งรวมๆไว้เลย
อืม
พอมาถึงก็คือขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลยโอ้โห
ใช่ค่ะ
ไม่ผิดหวังจริงๆครับ
คือทำแปลงรอเลยพอถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รีบโทรมาบอกเราเลยว่าเราต้องการสายพันธุ์ไหนบ้างแล้วเราก็จะได้จัดเตรียมไว้ให้นะคะ
ครับ อ๋อคืออยากให้ทำแปลงไว้ก่อนคือเราสั่งไปก่อนไม่ได้นะพี่ปุ้ยสั่งไปพักไว้สักเดือนหนึ่ง
อันนี้ ได้
ได้เหมือนกัน
ถ้าสั่งพักสักเดือนแนะนำอย่างนี้เลยแนะนำแบบนี้
อ่าถ้าสั่งพักสักเดือนอ่ะแบบแบบไหนดี
เอาเอาต้นต้นประมาณนี้พอเนี่ยต้นประมาณเนี้ย
อ๋อ
เออเอาต้นแบบอย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยไปเลยเนี่ยกำลังสวยเลยเนี่ยพักเดือนนึงนะคะ
ครับ นี่นี่คือต้นที่เหมาะสำหรับการเอาไปพักไว้ก่อนหนึ่งเดือน
ใช่เอาไปพักไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะยาวมากไงเวลาการเราปลูกมันจะยาวเกินไงคะ
ครับ อ๋อ
ถ้าอย่างนี้มันจะแรงดีค่ะ
อ๋อ อย่างนี้ถ้าเอาไปปลูกมันจะแบบว่าพุ่งเลยใช่ไหมพี่
พุ่งเลยพูดถึงว่าใครจะไปปลูกรุ่นนี้ก็ไปปลูกได้เลยพุ่งเลย
โอ้
รากเขากำลังวิ่งวิ่งต่อเนื่องเลยไงคะไม่ขดไม่ขดในในถุงไงคะ
ครับ อืม แต่ถ้าเอาไปพักไว้สักสามเดือนอย่างนี้ได้ไหม
ก็พุ่งได้เลย
ได้ไหม หรือว่าขดแล้วรากขด
<laughs> อ้าว อืมสามเดือนก็คือว่าเลือกระยะการเอาไปแล้วกัน
อ๋อ
แต่คือจะแนะนำลูกค้าลูกค้าทำแปลงให้เสร็จไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนเลยแล้วค่อยมาเอาต้นไปปลูกเนาะ
ครับผม
จ้ะ เพราะว่าจะได้ไม่พักนาน
จะได้ไม่พักนาน อย่างเงี้ยกำลังกำลังดีเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ
สวยมากๆเลยครับ หืม
เดี๋ยวงานเกษตรนะคะงานเกษตรนะคะลูกค้าบางคนนะคะที่รับเอาไปขายนะ
ครับ
ค่ะก็มีจัดโปรนะคะจัดโปรอีกนะคะสำหรับคนที่จะเอาไปขายเนาะ
ครับ
จ้ะ ถ้าเป็นกิ่งพันธุ์ถ้าเป็นกิ่งเสียบยอดนะคะลูกค้าที่จะรับไปขายนะคะกิ่งละห้าสิบบาทเนาะ
อ๋อ
กิ่งละห้าสิบบาทนะ
อืม ครับ
จ้ะขายปลีกเจ็ดสิบนะคะ
ขายปลีกเจ็ดสิบ
ใช่ค่ะขายส่งห้าสิบบาทนะ
โอ้โห ถูกสุดๆเลยครับ
จ้าแล้วต้นต้นก็มีราคาส่งด้วยนะคะต้นนะคะ
ที่สุด ครับ ต้นส่งยังไงครับพี่
ส่ง ส่ง
เผยได้ไหม สักนิดหน่อย
<laughs> เผยเผยเผยร้อยห้าสิบบาท
<laughs> อ๋อถ้าราคาส่ง
อ่าใช่
แต่ต้องมีจำนวนนะประมาณนั้นใช่ไหมพี่
มีจำนวนจำนวนให้ช่วยหน่อยช่วยช่วยสวนด้วย
อ๋อ ถ้าจะรับไปขายก็มีราคาส่งให้นะครับที่ไร่เจริญทรัพย์
ใช่ค่ะร้อยห้าสิบนะ
ร้อยห้าสิบ
สวยกำลังยอดอวบ
อู้ร้อยห้าสิบก็ได้กำไรแล้วนะพี่ปุ้ยถ้าเกิดรับไปส่ง
ใช่ค่ะไปวางขายไปวางต้นขายได้ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ อันนี้อันนี้ก็
ครับ
สวยค่ะ
ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นอกจากจะมาสั่งต้นพันธุ์แล้วยังมีโชว์รูมให้เราดูมีองุ่นให้ได้ถ่าย
จ้า
มีหลากหลายสายพันธุ์ไหมพี่ในนี้พี่ปุ้ย
ใช่ค่ะมีหลากหลายสายพันธุ์ตอนนี้เราเตรียมชำไว้เยอะเลยนะคะอ่าแลมโบพวกอนุต้าอ่ามานิเคียวค่ะวีเรตเตรียมชำไว้เยอะเลยค่ะ
ครับ ครับ
นะคะเตรียมชำไว้คือเต็มแปลงหมดเลย คือมีอยู่สี่โรงเรือนเต็มทุกสี่โรงเรือนเลยค่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วเราก็ติดตาอยู่ตลอดนะคะเตรียมชำอยู่ตลอดวันนี้เรามีกิ่งป่ามาเดี๋ยวเราพาไปดูกิ่งป่าของเรานะคะ
ครับ อืม
เพิ่งตัดเมื่อเช้านี้เพิ่งตัดเสร็จใช่ค่ะ
เพิ่งตัดมา เพิ่งตัดเสร็จ
ใช่ค่ะ
ก็คือตรงนี้เรามีโชว์รูมให้ดู มีที่พักให้
ก็คือว่าติดตาแล้วก็ชำติดตาแล้วก็ชำรอลูกค้าไว้อะค่ะ
ครับ ซื้อกิ่งพันธุ์กับเราดิปรึกษาไปได้เรื่อยๆเนาะพี่ปุ้ยเนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเราสอนวิธีการยืดการอะไรนะคะ
ครับ ครับ ด้วยประสบการณ์ของไร่เจริญทรัพย์นี่ ของ
<laughs> จ๋า
ของตาศักดิ์นี่ก็ จะหกสิบอยู่แล้วเนาะ
ของพ่อ
ของพ่อเนาะ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบฟาค่ะ
โอ้โห
ของพ่อตอนนี้อายุเจ็ดสิบฟานะจ๊ะ
ครับ
จ้ะ
ประสบการณ์การปลูกองุ่นก็ไม่ธรรมดา
มาดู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 โชว์โชว์ลินอันนี้หน่อยอันนี้อันนี้ไวกิ้งค่ะ
ครับ
ไวกิ้งที่อยู่ในเข่ง
ไวกิ้งเป็นสายพันธุ์ออกง่ายไหมพี่ปุ้ย
ออกง่ายค่ะ
โอ้อันนั้นเหรอ เป็นลูกแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะขอโทษทีนะคะปลูกคะน้าไว้กินด้วยอะค่ะมันก็เลย
โอ้ย หลากหลายกินทั้งคะน้าได้ทั้งนี่นะครับ
เนี่ยปลูกผัก
อันนี้สายพันธุ์
ไวกิ้ง
ไวกิ้ง
ค่ะ
โอ้เลือกองุ่นจากไร่เจริญทรัพย์ไม่ผิดหวัง
มันมัน มันเลี้ยงเลี้ยงลูกค่ะยอดเลยหยุดหน่อยนะเดี๋ยวพอตัดลูกหมดเดี๋ยวก็ยอดวิ่งได้เหมือนเดิมนะคะค่ะ
อ๋อ
ไวกิ้งนะไวกิ้งไวกิ้งลูกสีเหลืองทอง
อุ๊ยอายุยังไม่กี่เดือนเนี่ยครับพี่กี่เดือนถึงได้แบบนี้
โอ้ยลงเข่งอย่างสมมุติว่าที่เห็นเมื่อกี้วีเรตที่ว่าเป็นช่อจุกใช่ไหมคะเรามาลงเข่งปุ๊บเขาก็จะขยายเป็นช่อองุ่นได้เลยเขาก็เลี้ยง
ครับ ครับ อ๋อ
มีความสามารถที่เลี้ยงให้องุ่นสุกในเข่งได้เลยนะคะ
อืม
ค่ะ
อ๋อนี่ที่มาขององุ่นในเข่งองุ่นในเข่งเขาว่าอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าองุ่นในเข่งในเข่งแม่ติดดินเลยไหมคะ
ครับ
คือคือติดดินเลยออกมามันจุกดอกมาเลยติดดินเลย
เนาะ มันสวยมากๆเลย
ค่ะ
อยากได้ไปปลูกในเข่งแบบนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> ดีงาม
ใบก็ทานได้ด้วยนะคะ
อ๋อใบก็ทาน
ถ้าเราปลูกเองต้นสองต้นแล้วก็หมักสูตรพิเศษสูตรรับไล่แมลงของเราที่บ้านนะคะ
ครับ
อ่าพริกข่าตะไคร้ทุบ
อ๋อคือคือไล่แมลงตามสูตรของชาวบ้านเราได้เลย
นะคะ เออใช่หอมอะไร
ครับ
ได้พริกแกง
ครับพี่
ค่ะ โอเคเนาะ
โอ้แล้วที่เห็นนี่มันจะสุกเมื่อไหร่เนี่ย
เนี่ยเหรอกำลังเริ่มเข้าสีละเลื่อละเลื่อแล้วล่ะค่ะ
พี่ ก่อนปีใหม่เนี่ยถ้าเกิดมีวันหยุดยาวอยากมาชมเนี่ยมันได้ไหม
ได้ได้ได้เราเปิดสวนทุกวันเราเปิดสวนทุกวันนะคะแล้วก็ลูกค้าช็อปไปเลยค่ะคนละต้นสองต้นสามต้นเอาไปปลูกทานเองเลยค่ะ
มันมันสุกหรือยังช่วงนั้น เปิดสวนทุกวัน ครับ อันนี้คือกิ่งพันธุ์ของไร่เจริญทรัพย์
ใช่ใช่ค่ะ
แบบสุดลูกหูลูกตานะครับหนึ่ง
สุดลูกหูลูกตา
<laughs> นี่พอจอดเข้ามาก็เห็นกิ่งพันธุ์ก่อนนี่ครับ
ชำตลอดชำตลอด
เนี่ย
ติดตาแล้วก็ชำตลอด
เอาไปปุยเนาะใช่หมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อู้เยอะแยะไปหมดนะครับ
ใช่ค่ะ ยอดวิ่งมากเลยเนี่ยกำลังสวย
นี่คือยอดที่พร้อมปลูกแล้วพี่ปุ้ยเอามาโดนแดดเนาะ
ๆใช่เอามาพักใส่แดดเลยแล้วเดี๋ยวลูกค้าไปปลูกลงสู้แดดเลยค่ะ
เอามาพักแดด ครับ
จ้ะ
ถือว่างามทุกต้นนะครับตรงเนี้ย
ค่ะค่ะ
สุดยอดมากๆอ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูต่อป่ากัน
ใช่ค่ะไปดูดอกป่าต่อนะจ๊ะ
ครับพี่ปุ้ยขอบคุณมากครับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ